เนี่ยเอาลงตรงนี้เลยไหม
มาเดี๋ยวผมลงรถไปถ่าย
ขี่
เฮ้ยไม่ต้องเอาลงไป
นะไม่ขี่ก็ผ่านไป
เราตกฟังไหนวะฟังนี้
เดี๋ยวไหลกล้องลงผมเนี่ย
ขี่ไปเลยไหม
ไปคนเดียว
ไป
เดี๋ยวต้องถอย
เดี๋ยวผมถ่ายให้
ไม่ไปก็ไม่ไปแล้ว
ไป
นี่นะครับหนูพายเขาจะไปดูสถานที่สำหรับตกปรากฏคืนนี้นะครับ เขาจะไม่กลับบ้านนะครับ พี่กลับรถไปเลย กลับรถครับครับครับ
ไปได้ไปง่ายหรอก
โอ้นี่เตรียมการแล้วนะครับหนูคายเขาวางแผนจะสถานที่ไปแล้ว วางแผนไว้แล้ว วางแผนไว้แล้วนะครับ เอาแล้วโชคดีเด้อ <laughs> อะไร เดี๋ยวให้วิ่งตามให้วิ่งตามมาเร็ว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  เอารออยู่เร็วเร็ว มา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 เอาเดี๋ยวชะลอหน่อยชะลอรอแกหน่อย จะเข้าแล้ว ไปเลย
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
เอามาดิ
นี่ปลา
มามามา
หัวเข่าทำไมปลาเยอะนะว่าเดียว
เอาเขาเลี้ยงเนาะ
โอ้ยหนองเราก็จะบ่นบุ้มบุ้มบุ้มเฮ้
ก็ปล่อยว่า เราไม่หมานเอง ก็ได้พันปลาลูกพันปลามาหรือว่า
ไอปลาที่เราปักเบ็ดได้นั่นก็ ปลาที่หลุดออกมานั่นแหละ
ปลา
มีแต่ปลาปล่อยทั้งนั้น
ไม่ใช่ปลาธรรมชาติเลย
เป็นลูกปลาหมอนะ แบบเนี้ย
ต้องให้หลังออกพรรษาก่อน เริ่มหนาวหนาวกันหน่อย
ตัวใหญ่
ขึ้นลูกอะ
อันนี้ขึ้นรูปแบบครึ่งปั่น ประมาณสัก6-7 กิโล
อ๋อครึ่งปันเองดิ
แค่ครึ่งปั่นเอง
ครึ่งปันนี้
ใช่ใช่นี่แต่ปริมาณมันขึ้นอยู่กับตัวนี้ใช่ไหมตัวถังนะเมื่อกี้
อืม
พวกเลยคือมาตรฐานพวกทำไอติมแบบนี้มันจะเหมือนกันหมด ปริมาณเท่ากัน
แล้วถ้าปั่นจริงๆนี่ปั่นเต็มถังนี้เลยไหม
ไม่เอามันแล้วแต่เราจะขายไง
เอ๊ะ
บางคนเขาขายดีๆเขาก็ทำสองปั่นใส่ถังหนึ่งนึกออกไหม
อืม
สองอันแต่ว่าถ้ามันเยอะเกินไปมันจะทำความเย็นไม่ดีไง ไอเนี่ยมันจะทำความเย็นทั้งวันไม่ได้ถ้าจะใช้ไอติมเยอะใช่ไหม อ่า
ผมพี่ลือก็ปั่น3 วัน 3 คืนเลย
ใช่ มาเนี่ย เนี่ยแค่เนี้ย
แล้วตรงกลางเอาไว้ใส่อะไรอ่ะ
ไม่เอาไว้มันเป็นทฤษฎีของมันอะ
อ๋อ
ใช่
มันต้องเอาไว้แบบนี้ดิ
ใช่มันต้องเอาไว้อย่างนี้พี่
ตรงกลางก็ใส่ถุงพลาสติกครับใส่ถุงพลาสติก
เอา
ใส่น้ำ
โอ้โหแข็งเลยถ้าเอาเบียร์ไปตั้งแข็งเลยเชื่อไหม
นี่
ไม่ใช่มันร้านนี้เขาทำ
ตรงกลางเอาไว้ให้พี่ถาม
เขาแบบเขา
ก็เวลาตักไงพี่
ทำให้น้ำปริมาณมันสูงอะ
ใช่
ก็เอามือล้วงลงไปตัก
มันเป็นทฤษฎีของทำความแข็งของมันไง
ไง
อ๋อนี่อ่ะพอพูดเรื่อง
ลองเอาเบียร์มาใส่ดิ
ไม่ถ้าสมมติไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้เอาใส่เต็มแต่ว่ามันจะทำความแข็งช่วงกลางไม่ค่อยดี
เออตัวกลางมันไม่ค่อยเย็น
อ่า
อ๋อ
ใช่ไหม
อืมมันเย็นข้างๆนะ
มันเป็นทฤษฎีมัน
อืมเป็นสูตรของเขา
ครับ
ไม่เอออย่างนี้ก็น่าจะพอรู้อยู่ไม่น่าถาม
เรื่องความเย็น อ๋อก็เหมือนของแกนะแกเอาถุงพลาสติกใส่น้ำแล้วก็ไปใส่ตรงกลางถัง
นี่จะขายแค่เนี้ย
ใช่ผมแค่นี้แหละผม ใส่ ลูกค้าน้อย
อืมแล้วก็นี่ก็ขึ้นรูปแบบนี้
อันนี้ก็จะเยอะกว่านิดนึง
บรรยากาศไม่ดีเขาไม่ทำเต็มสูบ
อืม นี่ขึ้นรูป โอ้
เราต้องมานั่งปั่นนั่งกวนอีกดิ
มืออาชีพอะ
ให้มันเข้ากันได้เฉย
ก็เหมือนน้ำพี่อะหน้าฝนเขาก็ทำน้อยลงใช่ไหมล่ะถ้าแดดเขาก็ทำเยอะ
เรามาใส่บ้านพ่อตาเราก็ต้องอย่างนี้นะครับ ไม่เหมือนคนท่ามะกล้วยหรอก ไม่ดูแลเมีย นี่เขาช่วยกันผัวเมียครอบครัว ไม่เหมือนบ้านนั้นหรอก
ครับ
อย่าปิด
อากาศร้อนนี่มาปั่นขึ้นมาถึงเต็มถังนี้ดิ
ได้ครับแต่ว่าก็จะ
ก็มีไพ่
ถ้าแบบขายดีๆอะพี่เหตุไหนที่เขาขายดีอะโอ้โห
กี่ปั่น กี่ถังนี้
ทำสัก เต็มที่เขาก็ทำแค่สอง
สองถังดิ
ใส่หนึ่งถังสองปั่นใส่หนึ่งถัง
สอง
อืม
อืม
ได้
อันนี้มันปั่นเดียวใส่สองถังไง
อันนี้ ใช่อันนี้ปั่นเดียวใส่สองถัง
ก็ดูสภาพอากาศ จะเตรียมน้ำเตรียมอะไรอย่าไปต้มเยอะ รอน้ำเปล่าเติมได้
ยากเนอะ คนผู้น้อยผู้เดียว
แล้วก็จะมาขึ้นรูปอย่างนี้
อืม
มันเหลวๆใช่ไหมสักพักหนึ่งมันก็จะมันจะแข็งตัวทีเนี้ย มันจะแข็งตัว
เจอความเย็นนะ
ครับ
อืมเพราะว่าข้างๆก็เป็นน้ำแข็งอยู่แล้วนะ
เย็นกว่าช่องฟิตอีก
อืมพี่เคยเข้าไปอยู่ไหมครับ
โอ้
มีแต่มือเข้าไปอยู่
ไอ้นวงแล้ว
ลุกขึ้นเลยลูก สวยจังเลยจะปิด
โอ้คืออะไรครับ
มันแรงหนาแปลงฟันหรอบ่
เดี๋ยวที่ล่างใช่ไหม
มา
เรียบร้อยนะครับ
อันนี้ว่าที่เดียวเอาไปพายลงเรือเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
ไม่คน
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เขาทำไอติม
เบิ่งหน้าแล้ว
3 บาท4 บาทก็บอกมา
และนี่ไม้นั่นน่ะรู้ไหม
ผมเอานี้
ตั้งแต่เขายังไม่เกิดเลยนั่น
ผมเอานี้ไป
โอ้เนี่ยนะ
เอามาเอามา
เนี่ยไม้อะพี่
เอาเก้าอี้มาตาน่ะเก้าอี้มา
เนี่ย คือถ้าพูด
นี่ตำนานจริงๆเนี่ย
ไม่ดีเนี่ยถามมั่วซั่วนี่ก็โดนแล้วเนี่ย
นี่ <laughs> ได้ นี่คือแบบไม้รุ่นตั้งแต่พ่อทำมานั่นน่ะ
อันเนี้ยนะ
ใช่ตั้งแต่พ่อทำเลย
น่าไปแกะสลักให้เป็นพระ
30 ปีที่แล้ว
แบบ
เก่า
ถูถูจนกิ่วแล้วอะ
30 ปีที่แล้ว
ดูเกลือกัด
พี่สดใสแล้ว
จะไม่ทำพระกันเปื้อนแบบร้านใครร้านมันนะ
ไม่ทำขี้เกียจ
สิ้นเปลือง
เอาทิ้งเลยเหรอ ไม่เอากลับมาเหรอ
ต้องขายหมดก่อนสิ
นี่นะครับโห นี่ขนาดไอติมเต็มถังยังยกคนเดียวได้นะ
เวลางานเหมางานอะไรน่ะ
เฮ้ยเปิดดูเพื่อ
ต้องทำให้คือเอาถังนี่ไปใส่อันนี้ทางนั่นให้ล่าน้ำนั่น
อ๋อ อันนี้เป็นอะไรครับ
เออใส่ขนมปังใส่นี่ใส่นั่นทำทาเอาไปใส่ด้วยตัว
อ๋อ โอ้ติดกาว
เออ
อุปกรณ์
อุปกรณ์
อุปกรณ์ มีโซดา น้ำแข็ง
มีวางสองฝั่งนี้ว่ะ
ว้าวพี่ลือคืออ่ะใส่หมวกแล้วอ่ะ
เออ พี่ไปขายรอบหนึ่งก็1,200พี่ไปวันละ10 รอบพอ
โอ้โห
12,000แล้ววันละ12,000เลยนะ
คือเก่าที่ ใส่ถังเดียว ใส่ถังเดียวก็ได้ เอาใส่ถังเดียวเขาเอาคนละถัง
เออ
เขาเอาคนละถัง
ไม่รู้เรื่องเลยเป็นลูกแบบไหนเนี่ย นี่แม่บอกทุกอย่าง โอ้นี่มันห้อย อ๋อ นี่เขาออกแบบมาห้อยนะแม่ ใช่ไหม จอกนี่แถวหนึ่งประมาณกี่บาทนะ
5 บาท
อ๋อ อันละ5 บาท
อันนี้ 10 บาท
อันนี้ 10 บาท
10 บาท อ๋อ
ขนมปังนะแม่
ขนมปังก็10 บาท เนี่ยขนมปังก็10
เนี่ยครับพี่ขายอันละ50แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเดี๋ยวขาย50 บาท
แป๊บเดียว
อันนี้ห้อยก็ได้ทำได้สองอย่างนะอันเนี้ย
ห้อย แล้วกับโหน
แขวนครับห้อยกับแขวน
โอ้
แขวนได้
คิดได้ไงวะเนี่ย ภูมิใจไหม
ห้อยกับแขวน
ภูมิใจไหม
นี่มันไม่ค่อยดังนะเนี่ย
เอาไป
เอ็ม
ไปขาย ผมเข็นให้ไหม
ไม่มี
เดี๋ยวเอานมใส่ด้วยอ่ะ
เอานมใส่
อย่าให้ขนมปังเขาร่วงนะ
เออนมใส่ด้วย
เอาจับนมเลยครับ นี่นมนี้ อ้าเออลองด้วยดิ จับนมมา
มันไม่เห็นนี่ โอ้ย เดี๋ยววนได้จานวนได้ พอแล้ว
โอเค โชคดีนะครับ
ด้วยไง
นะ
ให้พี่หลงมาซื้อไว้ก็คือ
จับนมใหม่ดิ จับนมใหม่ดิ
อย่า อย่า อย่า
ครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ
ป้า
เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนนี้
ผลงาน
คนเอานะ
ปลากระเป๋าหนึ่งตัว
ผงนัวลอยอยู่นะ
ผมหมายถึงผู้หญิงที่คุยด้วยเมื่อคืนนี้
ผงนัว ยางกับว่าน้ำปลาไปใส่
จางก็ไปเอาน้ำปลาร้ามาหยอด
อยู่น่าจะเป็นแบบนี้เนี่ย
นั่นแหละถ้าอย่างนั้นพี่ชนะพี่ไม่ได้ลงน้ำแล้วนะเนี่ย
เออ โอ้ น่าเสียดายเนาะถีบไปแล้ว
ตัวยาไม่ใช่ว่าจะได้6ตัวมันตัวเดียว
เขาก็สัญญาแล้วถ้าตัวใหญ่คือว่า
แต่ว่า
โอ้ตายแล้ว
มันไม่จริงมันไม่นิ่งไม่จริงไม่อะไรไง
ตายแล้วมันตายป่ะ
คนที่ไหนเลย
โอ้ตัวยังใหญ่
ตาย
เพิ่งตาย
เพิ่งตาย
เอาไม่ใช่ปลาไหลครับ
อะไรตาย
ผู้ดีนะสกายไปดูเนี่ยเน่าใช่เลยเนี่ย
ใช่ถ้า
ฮะ บอก
ว่า
ใส่นมไหม
นมไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ
ต้องนมไอ้ถั่วโรยหน้า มีไอ้ ช็อกโกแลตแล้วฉีดใส่พร้อม
ใส่นมใส่ฮอทดอกใส่ไส้กรอก ใส่เฉาก๊วย
อันหนึ่ง10 บาทนะ
20 บาทใส่ทุกอย่าง มีข้าวเหนียวด้วยไหม
มีข้าวเหนียวพร้อมเด้อันนี้ข้าวเหนียวเขาท่านทำข้าวเหนียวกับที่นี่ แล้วก็มีอีหยังล่ะ
ออกพรรษางานวัดมันน่าจะดีนะ
วุ้นมะพร้าวอีก
อากาศมันได้ โอ้หนาวอีกเหรอเขาหนาวอ่ะ
หนาวก็จะได้ขายดีสำบ่บูหนาว
พ่อบอกว่าอะไรนะ คือเขาก็ห้ามลูกเขากินเหรอ
โอ้สมัย
เดี๋ยวว่าสบาย
แม่น
มันเย็น
เด็กน้อยมันเป็นหวัดเขาบ่ให้กิน นี่ อย่าลืมกินไป
พี่เป็นสังกะตูหรือเปล่า
เขาก็ใส่ข้าวเหนียวอยู่แล้วใส่ข้างล่าง
มันจะได้กินทีเดียวจบเลยไงกินข้าวด้วยกินไอติมด้วย
ให้เขาใส่ข้าวด้วย ใส่ข้าวด้วยมันด้วยเต็มสูตร
กินน้ำพริกเนี่ยให้แซ่บๆเนี่ยหวานมากแล้ว
ไม่ขัดข้อแล้วเรากินข้าวอยู่เอาไอติมมาให้จ้าจ้า
ไม่ได้กับข้าวอร่อย
ไม่รู้จะได้มาตอนไหนเนี่ย
นี่แม่ที่เดียว
ไปก่อนครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวกลับก่อนนะครับพ่อ
ขอบคุณอาหารทุกมื้อนะครับพ่อ
ครับ พ่อคงรำคาญจะแย่แล้วไป
รองเท้ารองเท้าอย่าลืมนะรองเท้านั่นน่ะ รองเท้าใครน่ะ
รองเท้าใคร
แต๋วนะรองเท้าแต๋ว
ก็พากันไปอ่ะสะพานใหม่
ทิ้งคู่เก่าเลยเนาะ
บ้านใหม่แกดำกำลังไปอยู่
แต่ว่าคนละทางกับว่ากับหน้าโดน
ถูก
รองเท้าใคร
พี่ใส่ไม่ใช่เหรอ
รองเท้าของใครอ่ะ เอาเข้าซ้ายเดี๋ยวเขาโบกมือกวัก
ตลาดเกลือนะครับค้าเกลือ อันนี้เราซื้อแล้วเดี๋ยวเราเกลือไปฝากเจยุ้ย
ไม่ได้